Do you know คุณทราบไหมคะว่าคำศัพท์ในวงการไก่ชนเนี่ยเขามีคำศัพท์อะไรกันบ้าง คุณฟังคลิปนี้จบ คุณจะเข้าใจกรรมการในสนามเพิ่มขึ้นค่ะ เริ่มกันที่คำแรก Win หรือว่า Win by Decision ถ้าไก่ตัวไหนหันหลังหนีไปไม่ยอมสู้ติดต่อกัน สาม ครั้ง กรรมการจะยกให้คู่ต่อสู้เนี่ยเป็นผู้ชนะทันทีค่ะ ต่อมา T K O หรือว่า Technical Knockout อันนี้ถ้าไก่ล้มนอนหรือว่าหมอบไม่ยอมลุกขึ้นมาสู้ ก็ตัดสินแพ้ทันทีแบบ Knockout ไปเลยค่ะ ถัดมา R S C Referee Stopped Contest ถ้าไก่มีอาการหนักอย่างเช่นปากถอดตาปิดเลือดเข้าตาหรือว่าบาดแผลใหญ่ กรรมการจะเห็นว่าแข่งต่อไม่ไหวก็จะหยุดเกมและให้อีกฝ่ายเนี่ยชนะไปเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะ Surrender Voluntary Surrender อันนี้คือเจ้าของไก่ยอมแพ้เอง โดยการโยนผ้าขาวเนี่ยลงไปเกมก็จะหยุดและให้อีกฝ่ายเนี่ยเป็นผู้ชนะทันทีค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่กีฬาพื้นบ้านอย่างไก่ชนเนี่ยเขาก็มีคำศัพท์และกติกาเท่ๆไม่แพ้กีฬาสากลกันเลยค่ะ